มีใครมาแบบไม่หยุดฮะหลังนี้ว่าไงครับปาดย้ำต่อใส่ชิวแคลสขึ้นมาไม่ถึงฮะบูส มาแจ๊บก็จัดการเฟิร์สบัตรไปครับผมเคลียร์นั่นเซที่ตรงนี้พอมีปักดักครับผม ไม่คลีปเกิดนะ แรงกว่าเรเดียนแบบหลายเท่าตัว สมโคไปครับผม ฝั่งเรเวนจะตายฮะต้องถอยก่อน ด้านแจ๊บก็จะ ตายผมแต่ก็วืดไปครับผม ดอกที่4ครับ อีกครั้งได้เปิดมาอย่างนี้ครับดีเจว่าไงเป็นแซฟยื้อไว้ก่อน ยิงเบอร์นิ่งบาราดกวาดเข้าไปผมแต่ก็เก็บไปได้อีกครับ MJC ครับฟินิก 1-2ก็ตอนนี้ ในแม่ผมมุกมาจังหวะนี้ครับดึงเข้าไปครับเบอร์นิ่งบาราดกวาดเข้าต่อฮะแจ๊บจัดการด้าน MJC ครับ อีเทอร์ดิซิมิเลตครับผม แดดออกหลบครับอุ้ยโดนตัดโดนรูนไปอีกด้วยฮะฝั่งนี้ก็จะบวกกันครับ ด้านนี้โดนสวอตเข้าไปแอสโซเซป แตกพ่ายไปดีครับฉวนยิ่งผิดเหลี่ยมนิดนึงฮะ ตัวแอสโซเซปมันระเบิดพอดีครับจังหวะนั้น เปิดล็อตมา เฟรมเบรกน็อกไปก่อนเผาเลือดเด็ดไปสวอปเลยครับ รถทอนดาเมจนิดนึงไฟไฟนี้ก็แฟลง ไฟไฟกำลังจะหมดฮะ แต่ถ้าวามีก็โดนฮุกหรือเปล่าเมาดิ้ง โอ้โห เป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่นนาน โอ้โหดึงในดึงอีกทีครับผมเป็นอีกล่วงไหมฮะ โอ้มาแต่ก็จับแล้วทีนี้ก็ยังไงต่อโดนลากคืนกลับไปอีกครับเด็ด วอลเซกดึงกันไว้ครับผม โรลิงทันเดอร์จะสู้หรือเปล่าครับดึงกระชากผ่านเข้าไปครับแล้วก็นี่ครับเบอร์ดี้บาราดปิดไปพร้อมดิสเมมเบอร์ฮะ วินเวเกอร์ โดนเข้าแล้วผมเฟรมเบรกน็อกแบกกันไปไฟไฟเผาใส่ด้านแจ๊บ แจ๊บจะดิสเมมเบอร์ฮะกัน ดึงเดินแฟลงเข้ามาแล้วก็ ไม่รอดดีสกิปเบอร์อ้อมฮะ โดนมาโรริงเดอร์ครับผมเปิดไปครับซูเปอร์โนวาครับไว้ก่อนฮะ ฝั่งด้านนี้ดิสเมมเบอร์กัดไฟครับผมแล้วโดนคริติคอลครับผมละลายไปก่อนครับแจ๊บ ลงไปต่อแอสโซเซลครับปาดเรื่องของเด็ดเด็ดไม่รอดผมแล้วก็ตีกันเละเทะแหลกละลายไปผมดับเบิลคิวก็ได้ MNC ด้านนี้ก็มายังต่อหรือเปล่าครับ บอลยิงไปสวอปดึงไว้ก่อนครับสตันเป็นยิงสายได้กันนี้พอทามมิ่งพอดีฮะก็เลยได้สู้ต่อครับเบดฟูแม้ว่าโดนฆ่าตายครับ ร่างวิญญาณหลอนยังคงหลอกหลอนนายอยู่
Radiant structures are fortified.
น่าจะรีครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมติ๊กตัว Illusion อยู่ไอ้ swap มัน cooldown ผม Nether Swap มัน cooldown แล้วกลับมาตัวจริงไอ้ Nether Swap มัน cooldown เต็มละ มันนับ cooldown แยกต่างหากกันนะสำหรับทางด้านมันไม่ได้รีหรอกมันนับ cooldown แยกต่างหากกันพูด ง่ายๆ
Radiant are scanning for enemies.
Magic Missile stun ไปผม Ball Lightning กวาดผ่านมา hook เข้าไปฆ่าด้านแฟรงค์ไว้ก่อนฮะ Rolling Thunder พยายามจะ disable ผมแล้ว Discipline อัดกลางตัวดีเจตายครับผมฝั่งนี้ตีคิดข้อแตก700ผมแจ๊บล่วงไปหนึ่งฮะ เด็ดว่าไงฮะจะโดนเจ้าหรือเปล่าทางฝั่งเรเวนผมรอ Burning Barrage อยู่ถ้าเด็ดครับผมขึ้นมา stun ต่อได้ครับนี่ครับ Burning Barrage เลยผมแล้วจับรวบตึงมาย้ำต่อใส่ได้ตัวของฝั่ง PA ครับผมยืนค้ำไปเลยครับอยู่เล่นอยู่ในซุปเปอร์โนวาตีคิดข้อไปหายไปก่อนฮะเลียวสไตล์จัดการได้ฉวนแล้วตอนนี้อีลูชันว่าไงผมตีย้ำซ้ำๆครับ stun ไม่จริงซ้ายพยายามจะหนีไม่พ้นครับเจอคลิไปอีกฮะ บอลนิ่ง stun เปิดผ่านไปฮะด้านตัวของฝั่งฮะแตกพ่ายผม
Radiant shape proper.
เวลเทเลอร์ไปผม stun ครับดิซิเพลตมาลงต่อฮะอีเทอร์ดึงมาจากวันนี้บอลและนี่กวาดไปใส่ด้านลีโอ กระโดดตีตีครับผม MNC ครับ
Dire's top tower is under attack.
ผัดฟาดกันต่อเฟรนเกรฟจับล็อกไว้แล้วดึงใส่ดิซิเมเบอร์อัดให้ PA โดนล็อกดาวน์ยาวๆครับผมซุปเปอร์โนวาค้ำไม่ไหวฮะ ส่วนเดดครับผมโดนไนท์แมร์ไปแล้วไอเฟรมต่อฮะ อามัสกีเบลอมองเห็น MNC ฮะ ฝั่งด้านฟาติกมองไม่เห็นนะยังไม่เข้าระยะเบลอเบลอหลุดครับผมสวอปครับ BKB เปิดมาจังหวะนี้ครับใส่ยับไปที่คลิงครับคลิงจังหวะแหลมนิดนึงอาจจะเสียเอจิสเปล่าฮะ พยายามครับผมมายิงพร้อมเบอร์นิ่งอาร์มี่ครับผมแล้วก็หาเหลี่ยมในการยิงด้านตัวของเบอร์นิ่งบาราดกว่าครับผมช่วยกันยิงใส่ด้าน PA ตายผม double kill ของด้านเรเว่นเลยฮะแตก4ครับตอนนี้ TP บอลเลนิ่งกลิ้งมาปั๊มยิงกันต่อใส่ด้าน MJ เรียบร้อยครับ MJ ตายผมที่เป็นคิวของเรเว่นฮะ
Radiant's getting friendly with Dire's bottom tower.
เกือบไป แล้วผมคลิงก็ไม่ได้เสียจิตด้วยครับในไฟเมื่อสักครู่นี้แล้วตีด้านโนของฝั่งทาวเวอร์ต่อฮะ
Dire just fortified.
เลือด3,300ครับใครละโจทย์ใจไหว
Dire's bottom tower. Look at Dire's bottom tower.
Rolling Thunder ชนเวนฟัว ล็อกหรือเปล่า swap ไปก่อนฮะ Magic Missile ไป Burning Barrage ตามหลังครับผมโอ้เวลเทเลอร์ตัดก่อนแล้วก็ละลายไปเรียบร้อยฮะ แฟรง
Dire's top barracks are under attack.
ไซเลนเปิดไปจังหวะนี้ก็ Rolling Thunder ปาดนะฮะ
Dire's top barracks are
ชนยับยับใส่แล้วสตอมได้ swap บอกแล้วสตอมหลบเฟรมเบรกไม่ได้ฮะ ส่วนนั้นเวนฟูลากครับผมลากไปแนวหลังหมดครับลากวิญญาณก็ลากต่อได้ฮะ
Dire's middle barracks are under attack.
แล้ว barrack ตรงนี้แตกครับผมส่วนเวน
Dire's middle barracks have fallen.
ฟูก็จูครับ จูแล้ววิ่งเร็วด้วย swap หนึ่งทีครับผม stun Magic Missile เอาจะเอาฟินิกตายเหมือนกันฮะ ทำเป็นเล่นไปฮะทำเป็นเล่นไปแล้วก็เรียบร้อยโอ้ smoke แตกครับเวฟออสเลอร์ stun เปิดไปฮะจังหวะนี้ Rolling Thunder ชนไว้ก่อนฮะ แต่ค่าเวนฟูก็ใช่เรื่องครับผม คลิงยิงเป็นข้อเมื่อกี้ วอร์ปหนึ่งย้ำต่อยิงลูกบอลแตกลูกโป่งแตกแล้วฮะเอาล้วงไปที่คลิงนะครับผมเรเว่นเปิดได้เร็วฮะจับล็อกได้ไวฮะ จับดิเซมเบอร์ไปแต่ไม่มีคนเติม damage ครับตอนนี้ damage หายแบบจัดๆครับสตอมกับเล่นคลิงตายครับ double damage มาซะด้วยผมตีใส่นะจับ ยังไงต่อโดนเป็นจีวิไซไปไม่สนใจฮะส่วนเดนก็เจอคินิคอล1,600ครับ ใบมีดอันตรายฮะ ยืนตี stun ครับเคอีก 2,000
Jack thinks
บอลไลนิ่งมาทีนี้บอลไลนิ่งย้ำมาต่อครับ BKB เปิดเอาไว้ครับผมยิงใส่ได้ยังเป็น4ครับด้านตัวของฝั่งบูสไตไปก่อนครับแล้วก็กัดทางด้าน PA ได้ครับผมตามสูตรกันไป triple kill ของฝั่งเรเวนผมตีไข่แตกไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ ตาย4ครับผมแอสโซเซฟ2สเต็ปครับผมรีโอถอยฮะ บอลไลนิ่งกวาดมาครับบอลเสกดึงเอาไว้ ยิงย้ำลงต่อสวอป PA ครับผมเข้าไปให้แจ๊บกัดล็อกดาวน์ไปเรียบร้อยฮะ บุกมาจังหวะนี้เปิดซุปเปอร์โนวาสวนไปครับ ยิงไข่ตีไข่ช่วยกัน ไข่แตกไปที่เรียบร้อยไม่มี buyback มี buyback ยังก็เป็นอีกครับ จีจีคอนไปเลยแล้วกันครับผมเกินใจจะอดทนนะต่อเป็นนั่นฟานาติกชนะไปในเกมแรกครับ1-0ครับผม